อัปเดตล่าสุดในช่วงค่ำคืนวันนี้อังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ในประเทศไทยหลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกแช่ข้ามวันข้ามคืน ฉะนั้นในคลิปวิดีโอนี้แอดมินจึงได้พาดหน้าปกคลิปคำเดียวว่าเริ่มท่วมแล้ว โดยเฉพาะบริเวณทางภาคใต้ตามสื่อต่างๆได้รายงานว่าตอนนี้เกิดน้ำท่วมแล้วหลายจุดทางด้านปภ.เตือนประชาชนในเขตของอำเภอเมืองนราธิวาสเฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งตั้งแต่เย็นนี้เป็นต้นไป ภาคใต้ก็ดีทางตอนบนก็ใช้หยอกครับสภาพอากาศที่ค่อนข้างแปรปรวนเกิดขึ้นสูงนะครับในทะเลสาบดอยเต่าของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจากในภาพที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมและก็รับฟังอยู่นี้นี่ไม่ใช่คลื่นลมในทะเลนะครับไม่ว่าจะเป็นในทะเลอันดามันหรือว่าในทะเลอ่าวไทยทะเลจีนใต้นะครับนี่คือทะเลสาบที่ดอยเต่าครับใช่ครับมันคือทะเลสาบนะครับแต่ดูเหมือนแบบคลื่นนี้ซัดเข้าหาฝั่งซึ่งถ้าหากว่าดูจากในภาพอย่างเดียวแล้วถ้าหากว่าไม่บอกก็จะไม่ทราบนะครับว่านี่คือคลื่นลมของทะเลสาบนะครับนึกว่าเป็นคลื่นลมที่มาจากในทะเลที่อำเภอดอยเต่าของจังหวัดเชียงใหม่เมื่อเย็นวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับซึ่งในพื้นที่เกิดลมกระโชกแรงนะครับซึ่งเป็นผลจากสภาพอากาศที่แปรปรวนบริเวณทางประเทศไทยตอนบนนะครับและในวันนี้ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับก็มีคลื่นกระแสของลมฝ่ายตะวันตกนะครับแล้วก็เกิดแนวลมพัดสอบนะครับเป็นลมบรรจบกันนะครับเกิดขึ้นแถวบริเวณทางประเทศไทยตอนบนในวันนี้ก็คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณของฝนเพิ่มแล้วก็ลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าพายุฝนฟ้าคะนองแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมและรับฟังรายละเอียดนะครับแอดมินขอคนละหนึ่งกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดถ้าหากว่ากดกันแล้วก็ขอขอบพระคุณครับเชิญไปรับชมและรับฟังกันได้เลยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีพ่อแม่พี่ป้าน้าอาทางบ้านทุกผู้ทุกคนนะครับทางบ้านเป็นเช่นไรกันบ้างครับน้ำท่วมกันบ้างแล้วหรือยังนะครับหรือว่ามีปริมาณของฝนตกหนักมากตกหนักน้อยนะครับรายงานสภาพอากาศได้ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ขอบคุณครับล่าสุดประกาศเตือนฉบับสุดท้ายจากกรมอุตุนิยมวิทยาจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวนในบริเวณทางประเทศไทยตอนบนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณทางภาคใต้คลื่นลมมีกำลังค่อนข้างแรงในบริเวณทางอ่าวไทยตอนล่างมีผลกระทบวันนี้ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เป็นฉบับที่ สิบสอง ครับบริเวณทางภาคเหนือและก็ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังคงเกิดพายุฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงกำลังค่อนข้างแรงได้ปกคลุมบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วส่งผลทำให้มีลมจากทางใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ ยังคงพัดนำความชื้นจากทางทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมไทยตอนบนในขณะที่คลื่นกระแสของลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาได้เคลื่อนตัวมาทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบนสำหรับทางภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักหลายพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณทางภาคใต้ระวังอันตรายจากปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากและปริมาณฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากส่วนคลื่นลมบริเวณทางอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณทางอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กบริเวณทางอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันดังกล่าวสำหรับจังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะได้รับผลกระทบจากปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากตามประกาศฉบับสุดท้ายจากกรมอุตุนิยมวิทยาวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคใต้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสก็จบไปนะครับสำหรับในส่วนของประกาศฉบับสุดท้ายจากกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์สภาพอากาศในช่วงค่ำวันนี้ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์บริเวณทางภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ลมกระโชกแรงบางแห่งเน้นจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครชัยภูมิและจังหวัดขอนแก่นอุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบสามถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่เน้นจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีและทางราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วและชลบุรีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงากระบี่จังหวัดตรังอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรกรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากนั้นถ้าหากว่าเรามาดูจากในภาพแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับตั้งแต่ช่วงเย็นของวันนี้ สิบแปดนาฬิกาถึงช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับพื้นที่สีเหลืองครับคือพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับตั้งแต่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับส่วนพื้นที่สีแดงเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่ เก้าสิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับซึ่งในช่วงเย็นวันนี้ถึงเย็นวันพรุ่งนี้ครับพื้นที่สีแดงมีด้วยกันจำนวนหนึ่งจังหวัดครับคือจังหวัดชุมพรนะครับที่ต้องเฝ้าระวังนะครับที่เหลือก็จะเป็นพื้นที่สีเหลืองแถวทางจังหวัดระนองนะครับทางพังงาสุราษฎร์ธานีกระบี่นครศรีธรรมราชจังหวัดตรังพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสจากนั้นแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับมาเช็คดูฝนสดๆกันนะครับในช่วงค่ำคืนของวันนี้อังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับก็เริ่มมีกลุ่มฝนตกกระจายตัวตามที่เราได้คาดการณ์กันไว้นะครับตามแบบจำลองอัปเดตล่าสุดนะครับ ซึ่งในช่วงค่ำของวันนี้ก็มีฝนเกิดขึ้นนะครับเป็นส่วนใหญ่คือทางภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคเหนือด้านตะวันออกนะครับบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับเนี่ยนะครับ ตามโซนแถวนี้เลยก็คือแถวทางตั้งแต่จังหวัดเลยนะครับทางชัยภูมิขอนแก่นหนองบัวลำพูทางหนองคายนะครับทางอุดรธานีแล้วก็แถวทางบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับแล้วก็รวมถึงทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับก็มีฝนตกแช่กันมาบางพื้นที่เริ่มกันตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้แล้วนะครับซึ่งขณะนี้หลายพื้นที่ก็ยังไม่หยุดนะครับแล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะหยุดด้วยนะครับก็สืบเนื่องมาจากคลื่นกระแสของลมบนนะครับก็ได้พัดสอบเข้าหากันในพื้นที่บริเวณดังกล่าวแถวนี้นะครับเกิดเป็นแนวลมพัดสอบมาบรรจบกันนะครับก็ส่งผลทำให้มีฝนเพิ่มนะครับแล้วก็กระแสของลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับยังคงพัดนำความชื้นจากบริเวณทางทะเลจีนใต้นะครับแล้วก็ทางอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมนะครับในพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ด้วยนะครับก็ส่งผลทำให้ภาคใต้ก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นเช่นเดียวกันแล้วก็คลื่นลมมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับเดี๋ยวเรามาดูพื้นที่มีฝนสดๆกันเลยนะครับในช่วงค่ำวันนี้นะครับ พื้นที่ที่มีฝนนะครับในช่วงค่ำคืนของวันนี้นะครับก็ ยังคงให้เป็นในพื้นที่ของบริเวณภาคเหนือนะครับแถวทางแม่อายหลวงนะครับทางชัยปราการแล้วก็ บริเวณทางเชียงคำเล็กน้อยนะครับ ทางแม่ฮ่องสอนก็เล็กน้อยนะครับแถวทางแม่เสลียงนะครับแล้วก็บริเวณทางจังหวัดตากนะครับแม่สอดพบพระนะครับก็มีฝนนะครับ มีฝนแถวทางสุโขทัยทางกำแพงเพชรนะครับสวรรคโลกกลุ่มฝนกำลังเคลื่อนตัวเข้าทางจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแถวทางวังโป่งนะครับแล้วก็แถวทางบ้านสวนท่าปลานะครับแถวทางนายางนะครับแล้วก็ทางจังหวัดสุโขทัยศรีสำโรงนะครับจังหวัดพิษณุโลกลานตาบัวพานกระต่ายนะครับทางกำแพงเพชรนะครับแล้วก็ทางคลองลาน ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวแถวนี้ยังคงมีฝนตกแช่นะครับเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยนะครับสลับกับมีฝนตกหนักปานกลางเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับทางนครไทยทางอาวังกุ้มนะครับลมสักเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็แถวเนินมะปราง จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแถวท่าพลนะครับก็กำลังมีฝนตกหนักเกิดขึ้นอยู่นะครับทางชนแดนทางหนองไผ่นะครับแล้วก็แถวทางหนองบัวไผ่สาลีนะครับตะเคอวิเชียรบุรีนะครับแล้วก็ทางทรัพย์เจริญ ก็เป็นพื้นที่ที่มีฝนนะครับ จากนั้นถ้าเรามาดูในส่วนของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในช่วงค่ำคืนของวันนี้ยังคงเน้นส่วนใหญ่ก็คือภาค อีสานตอนบนนะครับส่วนอีสานตอนล่างจะเป็นลักษณะ เหมือนแบบว่าเมฆมากนะครับแล้วก็ ลมกระโชกนะครับแต่ว่าปริมาณของฝนจะค่อนข้างน้อยในช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้นะครับเน้นทางอีสานบนนะครับก็ถ้าหากว่าเรามาไล่ดูตั้งแต่แถวทางบึงกาฬนาโซ่นะครับก็ยังคงมีฝนตกอยู่นะครับเล็กน้อยสลับกับปานกลางแถวทางพรเจริญดอนดู วานอนนิวาสครับศรีสงครามนะครับแล้วก็จังหวัดนครพนมครับ นาว่านะครับ ทางบ้านท่าทางอ่าแถวจังหวัดกาฬสินธุ์สกลนครนะครับในพื้นที่บริเวณดังกล่าวแถวนี้นะครับก็มีเจอฝนอยู่ในบางจุดนะครับแล้วก็ปริมาณของฝนยังตกแช่อยู่แถวทางหนองคายเป็นส่วนใหญ่ครับหนองคายบึงกาฬนะครับแล้วก็แถวทางจังหวัดอุดรหนองบัวลำพูจังหวัดเลยนะครับพื้นที่อ่าสี่ห้าจังหวัดนี้ยังคงมีฝนตกแช่อยู่นะครับหนองบัวลำพูทางคอกวัวนะครับแล้วก็นาส้มโฮงนะครับแถวทางคำบอนบ้านเชียงทางจังหวัดอุดรนะครับแล้วก็ในพื้นที่แถวทางโศกกาเหลืองนะครับก็มีฝนตกเกิดขึ้น แถวทางอีสานกลางครับแถวทางกาฬสินธุ์นะครับมหาสารคามนามน แล้วก็แถวทางโพทองนะครับก็ยังคงมีฝนอยู่แต่ว่าเป็นฝนเล็กน้อยฝนตกแบบชากๆนะครับจากนั้นก็ไปดูต่อครับทางอีสานตอนล่างครับแถวทางคำเขื่อนแก้วนะครับก็มีเล็กน้อยทางคำเขื่อนแก้วทางจังหวัดบุรีรัมย์แถวทางกระสังพับพาชัยนะครับแล้วก็ทางบ้านกรวดนะครับทางอาทางอำเภอหนองหงส์นะครับก็มีโอกาสเจอฝนเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราไปดูต่อครับทางภาคกลางนะครับทางภาคกลางวันนี้ทางภาคกลางทางภาคกลางวันนี้นะครับก็มี มีฝนอยู่แถวทางลานสักนะครับแถวทางหนองช้าง ทางจังหวัดนครสวรรค์เล็กน้อยนะครับทางอุทัยธานีชัยนาทนะครับแล้วก็แถวทางอินบุรีนะครับท่าช้างโคกสำโรงนะครับวงเวียนสระแก้วลพบุรีก็ยังมีฝนอยู่แต่ก็เป็นฝนเล็กน้อยนะครับเป็นฝนชากๆแถวทางโพทองอ่างทองนะครับนครหลวงท่าเรือ แล้วก็ทางพระนครศรีอยุธยาครับ บ้านนานะครับก็มีโอกาสเจอฝนนะครับส่วนทางตอนล่างนะครับแทบจะไม่เห็นนะครับแต่ก็อาจจะมีแบบว่าเป็นเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยเท่านั้นอาจจะเป็นฟ้าครึ้มๆแล้วก็มีแบบตกปล่อยๆแบบไม่รู้สึกว่ามีฝนอะไรประมาณนั้นนะครับก็คือแถวทางสมุทรสาครได้นะครับแถวทางสมุทรปราการก็มีโอกาสเจอกลุ่มเมฆนะครับปกคลุมเพราะว่าเมฆค่อนข้างหนานะครับเป็นคลื่นกระแสของลมที่มาจากทางฝั่งใต้นะครับที่มาจากทางฝั่งอ่าวไทยเนี่ยเข้ามาหนุนนะครับก็ทำให้อาจจะมีเมฆเพิ่มขึ้นมีเมฆมากนะครับอาจจะเป็นฝนตกปล่อยๆเกิดขึ้นได้ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวแถวนี้ตามโซนกรุงเทพและก็ปริมณฑลนะครับจากนั้นมาดูทางภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออกในช่วงอ่าหัวค่ำจนถึงช่วงค่ำวันนี้พื้นที่ที่มีโอกาสจะเจอก็คือแถวทางจังหวัดตราดนะครับ แล้วก็แถวทางแหลมงอบนะครับส่วนพื้นที่ที่เหลือก็ยังไม่เห็นกลุ่มฝนนะครับ จากนั้นมาดูทางภาคใต้ครับทางภาคใต้นะครับพื้นที่ที่มีฝนก็คือตั้งแต่ทางประจวบนะครับทางทับสแกคลองลอยบางสะพานน้อยมาบอมฤตครับแล้วก็แถวทางชุมพรกำลังเจอ ฝนตกหนักนะครับทางท่าแซะนะครับทางดอนสวานะครับกลุ่มฝนกำลังเข้าทางบางสองลานะครับแล้วก็ทางหลังสวนในหยานทัศนะนะครับ ทางสุราษฎร์ธานีดอนสักสิชน แล้วก็ทางนครศรีธรรมราชพระแสงนะครับในช่วงหัวค่ำวันนี้ปริมาณของฝนก็ดูเหมือนว่ากำลังค่อยๆลดลงนะครับเป็นฝนตกลักษณะกระจายตัวแล้วก็ค่อนข้างเล็กน้อยแล้วนะครับแถวทางกระปงพังงานะครับทางเขาพนมจังหวัดกระบี่นะครับทางทุ่งยางงาม ทางทุ่งสงนะครับแล้วก็บ้านกลองชะอวดนะครับทางจังหวัดตรังพัทลุงละโนดนะครับบางแก้ว แถวทางควนเนียงนะครับทางอ่าสงขลาหาดใหญ่ แล้วก็ทางควนโดนจังหวัดสตูลนะครับทางสะเดา ทางนาทวีจะนะนะครับสะบ้าย้อยทางปัตตานีปานาเละแล้วก็โลทูลือเซาะนะครับปานังสตาตำบลแม่วาด แถวทางสุไหงโกลกเบตงนะครับก็เป็นฝนตกกระจายตัวครอบคลุมเลยนะครับสำหรับในส่วนของทางสามจังหวัดของภาคใต้แล้วก็ที่ติดกับพี่น้องไทยมาเลนะครับก็มีฝนเกิดขึ้นหลายจุดนะครับยังมี ก็มีโอกาสที่แนวโน้มที่ปริมาณของฝนกำลังลดลงแต่ยังคงเป็นเล็กน้อยถึงตกตกปานกลางตกกระจายตัวเกิดขึ้นนะครับเอาละครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับแอดมินก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้นะครับหากว่าท่านใดที่ฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ